มองภาพท่านเนี่ย ตาเรามองท่านน่ะมองภาพจิตมันจะมองเห็นพลังงาน ถ้าเรา มองบ่อยๆ เอาภาพท่านมาวางไว้ข้างหน้า มองแล้วก็สวดไปเรื่อย แล้วก็หลับตา พอภาพหายไปก็ลืมตาดู ทำอย่างนี้สลับกันไป ไม่ใช่เพ่งนะท่านบอกไม่อย่าไปเพ่ง เนี่ยสูตรนี่ไวที่สุดแล้วท่านบอก เป็นกรรมฐานที่อยู่ในพุทธานุสติธรรมาสังขานุสติ อยู่ในไตรสรณคมท่านบอก มันจะไม่ไปไหน ภาพท่านก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาท่านหลอกให้เราอยู่ให้จิตมันอยู่ ไม่ใช่อะไร จิตเองยังไม่อยู่ตอนนี้ท่านบอกถ้าจิตอยู่แล้วเนี่ยเองมีทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นท่านบอก ทีนี้จิตเราไม่อยู่ เข้าใจไหมเราภาวนามันไม่อยู่นะถ้าไม่มีที่จับ ไม่มีที่ยึด เหมือนเราภาวนาอะไรก็ช่างอะถ้าเรานึกถึงพุทธรูปด้วยเนี่ยนั่นเป็นกุศโลบายให้มันอยู่ท่านบอก ถ้ามันอยู่แล้ว มันใช้ได้ท่านบอกเองบังคับมันได้ทั้งนั้นอะ ตอนนี้เองยังบังคับมันไม่ได้หรอก ถ้าเองไม่ฝึก มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วท่านบอก จิตมันไว บางคนถามว่าเอาผมอะเวลานอนสวดนะหลับไปยังฝันร้ายอยู่อะ ทำไมล่ะ เองรู้หรือเปล่าว่ามันไวท่านบอก มันไปแป๊บเดียวนะเวลาจะหลับพอดีเลยมันไปวะ ฝัน กรรมมันดึงใช่ไหมบางอย่างนะ เองไม่เห็นพระไตรปิฎกเลยนะบอกพระที่ท่าน นึกถึงจีวรแป๊บเดียวยังไปเกิดเป็นเลนเลยใช่ไหมมันไวจิตมันไว แล้วต้องฝึกมัน ฝึกในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยฝึกมันท่านว่า อย่าปล่อยเวลาทิ้งเปล่าๆอย่าไปเรียนด้านเดียวท่านว่าเรียนโลกนะอย่าไปเรียนด้านเดียวมันต้องเรียนธรรมด้วย เพราะเรานับถือพุทธศาสนาท่านว่า ต้องสอนลูกหลานให้มันฝึก ให้มันสวดมนต์ให้มันภาวนามั่ง ก่อนนอนก็ให้มันกราบผ้ามั่งอย่างดี ในอนาคตมันก็ เป็นกำลังที่ดี เพราะนั้น เราต้องฝึกนะ เตรียมตัวที่จะเป็นประโยชน์ ในอนาคตนะ ประโยชน์กับโลกวิญญาณก็ได้นะ ประโยชน์กับคนก็ได้นะ อย่างน้อยๆมีอะไรเกิดขึ้นเราก็รอดละ